ออกโคดไปไกลๆแม่ออกโคดเข้ามาใกล้ๆ
เอาเลย
<coughs> อาตมาอย่าตั้งนะโมแล้วอย่าซื้อหวย
นะโมกี่จบ
สามจบ ก็ต้องตั้งนะโมมันจะต้องสามจบเจ้าอาตมาเจริญพร
เข้าใจแล้วตั้งเลย
ยากะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ส้ม แม่ขอส้มกันเถอะ
เอาอย่างเหรอ
ส้มโอ้อาตมาขาดส้มมันได้ มามามา ตอนนี้อาตมาสู้ละ
เข้าใจแล้วไล่มันตายนะ
มาเอาเดี๋ยวใจเย็นเอา
อ๋อส้ม แล้วเลือกเลขละได้เลขอ๋อ
ได้ได้กำลังจะหาร หารแค่สามตัว วันนี้มันมามีส้มร้องคอเลยหารสามตัว มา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  เอาญาติโยมพี่น้องเข้ามา
นะโมเห็นแม่
อันนี้ไปเคยบวชมาครับเดี๋ยวนี้
เออ
นักธรรมเอก
ดู
ปริญญาเจ็ดแห่งวัดพระสิงห์
ดู
อ๋อ
สามารถเต้นเป็นเพลงอลิสมันได้
อันไหนลองฟังดู
อ่า
อ๋อเตะอ่ะ
โอ้เดี๋ยวขายหัวก้อนบอก
อ่าใคร
เตะอลิสมานเนี่ย
อ่าได้ได้ได้เจริญพรโยม
เออ
ใหญ่ บาดาลปอใจ บาดาลปอ <coughs> ปล่อยความจำให้มันทะลักถลำจนล้นใจ ออกจากใจในใจเก็บไว้บักกล้าบอก จริงใจที่แม่กล้าหวยฮือไปมิหมายสิ่งใดตอบแทนเธอมีผู้ใดเป็นใครมันก็แค้นสุดแสนเสียดายเวลา แล้ว หันละสามตัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสามตัว
เออ
อืม <coughs> เออลืมตั้งนะโมไม่ไม่ไม่
<laughs>
เปิ้ลต้องตั้งนะโมก่อน ก่อนตุเจ้าจะเต้นที่ไหนเปิ้ลต้องตั้งนะโมเนาะ
เอาเลย
เออเข้าใจเข้าใจ
อาภาวนาศีลเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออเข้าใจ
อ่าเข้าใจเข้าใจ <coughs> อปติเฮปิติหานะเฮ <laughs> เสไป ก็ตุเจ้าเต้นเพื่อห้ามใครหัว อันมันได้บุญ ถ้าใครหัวมันได้บุญเนอะพอออกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวอาตมาขอฉันน้ำปานะก่อน โยม นะ หลวงพ่อคูณเนาะกินเมี่ยงคายลูกกันปุ๊บอันนี้หลวงปู่ต้อมอุจจาระจโลโอมมาตื่นแล้วโยมเอาไปไว้บนหัวนอน <laughs> อ่านี่เอาแต่แล้วเหรอเอาแต่แล้วไม่เล่นหรอก
กินน้ำปันนะนี่เนาะ
เดี๋ยวไปอู้กับอาตมาจะแค้น
จะเหมาหวยสักสิบใบเนอะ
แน่นอนกะ
ถ้าว่าหวยนี่ค่ะไม่ได้ขายละมานั่งรอเต็ดนี่นะ แม่ค้าหวยนี่ไม่ได้ขายแน่ เอาว่าปิ๊กไปบ้านนี่ผัวจะเดือดหัวเนี่ย
โอ้ยโยม
ผัวเดือดหัวแน่เนี่ยมานั่งเฝ้า มาฟังบ้างเฝ้าหลวงพี่ต้อมนี่นะไม่ได้ขายแน่อะ
ดูเนี่ย
พอเลขตั้งแต่เช้าได้สามตัวตั้งแต่เช้าไปนั่น
มันต้องเอาหกตัว
อ๋อ
หกตัวมันได้หกล้าน สามตัวมันแค่ได้กี่บาท
อ๋อถูกอ่ะ
บาทละร้อย
เอาตัวละล้านพูด
แม่งหกตัวมันได้หกล้าน
ตัวละล้านก่อน
พ่อสัทธาเปิ้นลูกไหนลูกเบามา
อ๋อแม่น
มาเจ้าอันนี้เหลือองค์ดำก่อน
แม่น
ปะอ๋อ ขนาดพระฤาษีนะปะโถ
เหลือแม่อย่างว่าแม่อย่างว่าที่ชื่อหวยไปเดียวเนี่ยแม่แม่อย่างว่า
ฮะ
แม่น้ำหนึ่ง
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 แล้วอันนี้เหรอ
อันนี้
สิทธิ์ชาย
อันนี้ต้อมลองแตก
เออ ครูบาต้อมลองแตก ว่าอยู่วัดอย่างงูก็ วัดสิ้นทตาธรรม ใกล้ๆกับหลวงปู่หุยอ่ะ หลวงปู่หุยวัดอย่างเหรอ ที่ไอ้ครูบาจีวาวรอ่ะ
เออ
จีวาบินอ่ะ
เออ
ไม่ได้ขายละหวยนี่ไม่ได้ขายแน่นอนอ๋อ
นั่นแหละ ขายก็